สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและกดติดตามช่องของผมเสมอนะครับ วันนี้นะครับทุกวันพฤหัสบดีเนี่ย ผมจะมาอัดคลิปสื่อสารกับพลังงานของครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ guideline ประจำตัวคุณนะครับ เทวดาอารักษ์ที่ท่านปกปักรักษาคุณอยู่นะครับ ว่า หลังจากที่คุณมาเจอคลิปนี้นะครับ ภายใน 7 วันนี้ มีอะไรที่คุณต้องเจอ หรือคุณต้องระวังตัวไหม มีอะไรที่บอกคุณได้บ้างนะครับ วันนี้นะหลักๆนะครับ ผมจะใช้ไพ่ตีโลกากับไพ่ขลังเข้ามาช่วยในการอ่านไพ่ทาโร่ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีไพ่ให้ทุกคนได้เลือกทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะครับ แต่วันนี้มาแปลกนะครับ ผมจะกรีดไพ่นะครับ แล้วก็เลือกไพ่3กองไปพร้อมๆกันกับทุกคนนะ พลังงานไพ่กองไหนดึงดูดเราที่สุดเลือกกองนั้นนะครับอ่ะมา ใครที่อยากเลือกกองไพ่เลยนะครับ กดที่ time stamp ด้านล่างนะ แต่ถ้าใครที่อยากเลือกกองไพ่ไปพร้อมกับผม เชิญนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับใบแรก อันนี้นะครับ ใบที่2อันนี้ ใบที่3อันนี้นะครับ เลือกกองไพ่รูปที่ดึงดูดเราที่สุดนะครับ เชิญครับ สวัสดีครับชาวกองที่1นะครับหรือคนที่เลือกไพ่ของการบริจาคโลหิตนะครับ โอเคจากพลังงานนะครับจากไพ่ใบนี้นะแล้วก็มีเลข12นะครับ คุณอาจจะมีเลขที่เกี่ยวข้องกับเลข12นะครับหรือพื้นฐานของคุณนะเกิดวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นะครับแล้วก็ ตัวของคุณนะครับ ชอบ ทำบุญชอบบริจาคโลหิตนะครับหรือชอบทำบุญให้ทานช่วยเหลือคนอันนี้เป็นตัวตนของคุณจากไพ่ใบนี้แล้วในพลังงานใบนี้ที่คุณเข้ามาดูใบแรกเลือกใบนี้เนี่ย คนกองนี้อาจจะเพิ่งทำบุญมาหรือใจคุณกำลังปิติกับการให้บางอย่างอยู่นะครับจากพลังงานใบแรกนะอ่ะ มาดูต่อนะครับว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรคุณนะครับ The High Princess 3 ดาบ 9 ถ้วย 10 ถ้วย 5 ถ้วย Queen of Swords กับ The High Princess Six of Pentacles เห็นไหม เดี๋ยวเราพูดให้ฟังเลยไพ่มันขึ้นมาต่อกันเองแป๊บนึงนะครับขอเปิดให้ครบก่อน อ่ะเรายังไม่เปิดไพ่ของขลังนะครับเอาไว้นี่ก่อนนะ โอเค ไพ่ขลังกับไพ่ตีโลกายังไม่เปิดนะครับ อ่ะจากพลังงานไพ่ทาโร่นะครับ คือคนกองนี้นะครับ Queen of Swords กับ The High Princess เนี่ยอะไรเป็นสิ่งที่คุณ ตามหาและยังไม่ได้คำตอบอยู่นะครับ เราไม่รู้ว่าคุณหาคำตอบหรืออยากรู้เรื่องอะไรนะครับเช่นบางคนอาจจะเป็นคนที่ ถ้าพูดในเรื่องของสุขภาพก่อนนะรู้สึกเรื่องสุขภาพก่อน คนกองนี้ถ้าคุณยังหาไม่เจอหรือตรวจไม่เจอว่าคุณป่วยเป็นอะไรหรือต้นตอสาเหตุของการเจ็บปวดของคุณมาจากสิ่งใด นะครับการเจ็บปวดหรือการเจ็บป่วยถ้าคุณยังหาคำตอบไม่ได้มาจากสิ่งใดคุณจะรู้นะครับและอีกอย่างหนึ่งไพ่6เหรียญเนี่ยคือการทำบุญ3ดาบคือการบริจาคโลหิตแล้วมันมาคล้องกับไพ่ใบนี้พอดีนะครับมันหมายความว่า คุณน่ะ ถ้าคุณมีเหตุ <coughs> ที่ต้องเจ็บป่วยเจ็บปวดหัวใจทุกข์ใจบางอย่าง ถ้าคนกองนี้เป็นคนที่ทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตหรือการให้บุญใหญ่ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องของบุญใหญ่จะรักษาคุณให้คุณมีความสุขมากขึ้น เหตุการณ์ใดๆที่มันจะทุกข์กับคุณหรือทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจอ่ะถ้าคุณทำบุญมาบุญจะรักษาคุณ บุญจะทำให้เรื่องของการทุกข์ใจของคุณเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีกลายเป็นเรื่องที่คุณจะมีความสุขมากขึ้นกับ Nine of Rose อะไรเป็นสิ่งที่คุณแบบ สงสัยกังวล ว่ามันจะดีหรือไม่ดีกับตัวเราเขาจะมองเราดีไหมเขาจะให้โอกาสเราไหมเขาจะรักเราไหมแบบเนี้ยถ้าคุณมีคำถามเหล่านี้ ในพลังงานใน7วันนี้เสียงสิทธิครูบาอาจารย์บอกว่าบุญที่คุณทำ ที่มันเป็นบุญใหญ่ๆแล้วแต่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่มาทำให้ทุกอย่างในชีวิตคุณที่มันยากมันจะกลับกลายเป็นง่ายอะไรที่ลังเล ใครที่ตั้งข้อสงสัยกับคุณใครที่ไม่เห็นดีกับคุณไม่ชอบคุณหรือรู้สึกว่าคุณทำอะไรก็ขัดอกขัดใจบุญที่คุณทำจะทำให้คุณเป็นที่รักและเมตตาต่อคนรอบตัวคนรอบตัวจะเป็นคนที่ทำงานคนที่บ้านจะรักและเอ็นดูคุณนะครับ คุณจะมีคนมาช่วยเหลือ support ในสิ่งที่คุณเหนื่อยยากลำบากอยู่ นะ Page of Cups ขยายกับ5ถ้วยโอกาสอะไรบางอย่างที่มันเสียไปหรือมันจากไปจากคุณในพลังงานที่คุณเข้ามาฟังมันจะมีโอกาสดีๆบางอย่างเข้ามาแทนที่นะครับดังนั้นที่คุณเลือกไพ่ของการบริจาคโลหิตบุญที่คุณทำมันกำลังช่วยเยียวยารักษาคุณอยู่นะครับอ่ะมาดูไพ่ตีโลกากันนะ ไพ่พระสุรัสบดีนะครับคุณไพ่วันนี้นะไพ่ใบนี้บอกว่า ความสำเร็จความรุ่งเรืองเงินทองชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่มันชโลมใจคุณ มันจะได้รับเข้ามาในชีวิตของคุณใน7วันนี้นะครับเสียงดนตรีเสียงเพลง เสียงขับร้อง เสียงของความสุข มันจะอยู่กับคุณ ในช่วง7วันนี้ครับ เนี่ยดูนะ ไพ่ชุดขังบอกได้อีกอย่างหนึ่งคือชีวิตของคุณในช่วง7วันนี้มันจะมีเรื่องของการเดินทางหรือการตัดสินใจบางอย่าง ที่ คุณจะตัดสินใจแบบตรงๆไม่ได้คุณจะเลือกแบบตรงๆไม่ได้คุณต้องมีทิศทางของการพลิกแพลงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นถ้าคนกองนี้มีเวในการเดินทางหรือต้องทำบางสิ่งสิ่งเหล่านั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไป และคุณต้องตัดสินใจ นะครับ จากไพ่ชุดขางนะ โอเค พลังงานประมาณนี้ครับ ชาวกองที่1นะครับสำหรับใครที่ชอบอ่านไพ่ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข 55 นะครับ เป็นไพ่ของความท้อแท้ชีวิตหมดอาลัยตายอยากมากๆเลย พลังงานคนกองนี้คือคุณเหนื่อยมาก อยากนอนพัก อยากมีที่อิงกายอิงใจ อยากได้อยู่ในจุดที่มันสงบสงบและได้พักผ่อนจริงๆนะครับ ชีวิตของคนกองนี้อาจจะผ่านอุปสรรคปัญหาที่เหนื่อยยากมาอยู่นะ มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคนที่เกิดวันอังคารและวันเสาร์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งมีพลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสด้วย นี่คือวันที่เราบอกได้จากหน้าไพ่นะครับ แล้วก็ตอนนี้พลังงานของคุณเหนื่อยจริงๆนะ เหนื่อยอยากพักไม่อยากไปต่อทุกสิ่งทุกอย่างมัน uncontrol คุณมากเลย นี่คือพลังงานนะครับของคุณนะ ถ้าไม่ตรงกับคุณลองฟังของอื่นดูนะครับ โอเค มาดูกันว่าไพ่ทาโร่บอกอะไรคุณครับ 4 ไม้ 7 ดาบ Devil 1 ไม้ Lover The Magician Seven of Pentacles โอ้โหคุณ 7 ชน 7 7 เหรียญ 7 ดาบ Nine of Roses ขยาย Devil 1 ไม้ขยาย 3 ไม้ Five of Swords ขยายโหคนกองนี้ เตือนอย่างเดียวเลยนะครับ มีเรื่องต้องเตือน มันก็ไม่ได้มีเรื่องร้ายอย่างเดียวหรอกเนาะ ขอพูดเรื่องที่เตือนก่อนละกัน ระวังจะทะเลาะกับคนใกล้ตัวหรือคนที่บ้าน ระวังจะทะเลาะกับคนที่อยู่ในครอบครัวที่ทำงาน หรือคนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะครับ ระวังมากๆใน7วันนี้นะครับ 4 ไม้กับ The Magician เนี่ย คุณทำอะไรบางอย่างอยู่ในครอบครัวคุณ ในสิ่งที่คุณไม่อยากบอกให้ใครรู้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยจะดี Devil กับ7ดาบเนี่ย ถ้าคุณแอบทำอะไรอยู่นะบอกตรงถ้าคุณแอบทำอะไรอยู่ระวังมากๆว่าไอ้สิ่งคุณแอบจะมีคนรู้คนเห็น แล้วมันจะทำร้ายตัวตนของคุณเอง จะเป็นสิ่งที่คุณแบบไม่สามารถจะปฏิเสธได้ ถ้าคุณมีชนักติดหลังหรือเคยทำอะไรบางอย่างไม่ดีเอาไว้นะครับ คนกองนี้นะ ระวังมากๆพูดได้คำเดียวว่าระวังมากๆนะครับ1ไม้กับ3ไม้ทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วง7วันนี้ระวังมากๆที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องที่มันแบบ เรื่องที่มัน เทาๆแล้วมาทำให้ตัวคุณเดือดร้อนไปด้วย7วันนี้อย่าเข้าไปยุ่งกับเหตุการณ์ใดๆเลย ที่จะทำให้ตัวเองสามารถมีปัญหาได้ในอนาคต จะคิดจะทำอะไร คิดให้ดี รู้เรื่องอะไรมามีเรื่องอะไรมาที่เราเป็นเรื่องของความรักของความลับของใครบางอย่างถ้ารับรู้มาก็เงียบและนิ่งเอาไว้ เพราะมันจะไม่ดีกับเราถ้าเราไปเริ่มพูดเจรจาหรือเอาความลับของใครไปพูดให้ใครฟัง นี่คือสิ่งที่ต้องเตือนนี่คือคนกองนี้เลยนะครับ บอกอะไรอีกไหม ถ้ามีใครชวนลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วง7วันนี้อย่าเด็ดขาด ให้ใช้ระยะเวลาดูไปก่อนเจรจาไปก่อนแล้วค่อยลงทุนลงแรงลงใจเข้าไปเล่นกับทุกเรื่อง อะไรที่เข้ามาในช่วง7วันนี้ให้ระมัดระวังสูงมากๆนะครับ คนกองนี้คือเป็นไพ่ที่เข้ามาเตือนทุกใบ นะพลังงานที่คุณมาเลือกก็เป็นพลังงานที่ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว นะครับแถมไพ่ที่ขึ้นมาก็เป็นไพ่เตือนทั้งนั้นเลยดังนั้นถ้าคุณได้มาฟังกองที่2นะครับระวังมากๆนะ มีอะไรบอกได้อีกไหมนะครับมาดูไพ่ตีโลกากัน เห็นไหม ใช้สติสมาธิ นะครับไพ่บอกว่าคนกองนี้ในช่วง7วันนี้มีสติเยอะๆฝึกสมาธิเยอะๆคิดก่อนทำในทุกเรื่องเยอะๆนะครับไพ่ของการนั่งสมาธิฝึกปฏิบัติเนี่ย มันแปลว่าสติปัญญาความนิ่งความสงบคามในที่นี้คือคลามดาวนะครับจะทำให้คุณสามารถแบบ ผ่านทุกอย่างใน7วันนี้ไปได้ดังนั้นคนกองนี้ถ้าคุณได้มาเลือกกองที่2นะครับทำทุกอย่างให้ช้าลงค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่ารีบร้อน วางแผนให้ดีค่อยลงมือทำจะดีที่สุด การรักษา เห็นไหม เห็นไหมการหักหลังเห็นไหมครับการหักหลังขึ้นเลย เบื้องหลังด้วยนะครับมันมีอะไรบางอย่างที่มีใครบางคนหรือคนบางกลุ่มไม่หวังดีกับคุณคนกองที่2นะระวังคนที่อยู่ คนที่คุณพูดคุยเจรจาด้วยเขาจะไม่หวังดีกับคุณจะหวังประโยชน์จากคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเตือนเหมือนไพ่ทาโร่เลยนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่นะ ระวังมากๆอย่าให้ใครรู้ว่าเรากำลังคิดหรือทำอะไรอยู่คุณมีพลังงานของไพ่เลข5ขึ้นซ้อนกันหลายรอบมากๆนะครับปัญญาบริสุทธิ์คือ พระพฤหัสดังนั้นถ้าอยากมีปัญญาบริสุทธิ์อยากรู้แจ้งเห็นจริงกับทุกเรื่องหรือคนรอบตัวในช่วง7วันนี้นะครับ สวดมนต์ทำสมาธิเยอะๆสวดคาถาพาหุงเยอะๆนะครับมันจะสามารถช่วยรักษาเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ไพ่ของการรักษาเนี่ยเรื่องตรงนี้หรือสิ่งที่เรามาบอกคุณก่อนน่ะ ถ้ามันจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะมันจากร้ายจะกลายเป็นจากหนักจะกลายเป็นเบาจะร้ายจะกลายเป็นดีก็ไม่ถูกเพราะมันจะเกิดขึ้นเหมือนกันดังนั้นระวังคนหักหลังโดยเฉพาะคนที่อยู่เบื้องหลังคุณ ถ้าคุณอยู่เบื้องหลังใครรู้เรื่องของใครก็จะโดนหักหลังระวังมากๆนะครับไพ่ชุดที่2คือการเตือนทุกใบนะ โอเคพลังงานประมาณนี้ครับชาวกองที่2สำหรับใครที่ชอบการไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวกองสุดท้ายนะครับหรือคนที่เลือกไพ่หมายเลข59นะครับ จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ย ตอนนี้ที่คุณมาเลือกกองนี้คุณอาจจะมีปัญหาที่ทำงานตามหน้าไพ่นะครับอาจจะได้รับฟังอะไรบางอย่างที่คุณ ได้ยินได้ฟังแล้วทำให้คุณเครียดอยู่นะครับหรือยังมีประโยคหรือคำพูดใดๆในสิ่งที่เขาพูดทำร้ายความรู้สึกของคุณทำให้คุณต้องคิดและจดจ่อกับเรื่องนั้นนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่ โดนทำร้ายโดน แค่เดีย โดนต่อว่าโดนกดขี่บางอย่างอยู่ด้วยนะครับจากหน้าไพ่นะ โอเค อ่ะพลังงานนะครับมีคนที่เกิดวันพฤหัสกับ วันอาทิตย์ วันจันทร์ นะครับอ่ะ โอเค มาดูไพ่ทาโร่เห็นไหม ไพ่5ไม้ใบแรกเลยนะครับ5ไม้4ดาบโอ้ยคนตรงนี้อ่ะ7ไม้ Queen of Swords โอเค Seven of Swords กับ7ดาบ4ไม้4โอ้โห4ไม้4ดาบชนกัน ระวังติดโควิดนะครับคนกองนี้ระวังติดโควิดจากคนใกล้ตัวมากๆเพื่อนร่วมงานนะครับ นะมีโอกาสติดโควิดป่วยเข้าโรงพยาบาลโดนกักตัวสูงมากๆนะ Page of Swords Justice โอเค คือคนกองนี้ถ้าคุณมีปัญหา กับเรื่องใดๆอยู่นะครับทุกเรื่องนะอ่านรวมๆนะครับจริงๆไพ่มันเน้นเรื่องงานนะแต่เราขออ่านรวมๆนะครับคือ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องราวอะไรของใครอยู่นะ กับเรื่องของการทำผิดพลาดในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำแล้วคนอื่นบอกว่าคุณทำอะไรแบบนี้หรือว่าคุณไม่ใช่เป็นคนที่แบบคิดจะทำสิ่งนี้หรือคิดจะเริ่มสิ่งนี้แล้วมีคนบอกคุณทำคุณนั่นคุณนี่เนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านั้นที่คุณเจออยู่ในตอนนี้นะครับใน7วันนี้นะความจริงจะเปิดเผย Justice กับ3เหรียญเนี่ยมันจะมีความจริงที่เปิดเผยรู้ว่าสิ่งที่คุณโดนต่อว่าหรือสิ่งที่คุณโดนใส่ร้ายมันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ4ดาบ4ไม้เนี่ย อีกอย่างที่ต้องเตือนก็คือไม่ตัวคุณเองหรือคนในบ้านจะมีโอกาสเจ็บป่วยหรือเข้าโรงพยาบาลนะครับ คนในบ้านหรือคนรอบตัวคุณนะมีโอกาสสูงมากที่จะเจ็บป่วยหรือเข้าโรงพยาบาลให้ระวังตรงนี้นะครับ7ไม้1เหรียญถ้าคุณต่อสู้อะไรบางอย่างอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับในตอนที่คุณเข้ามาฟังนะพยายามจะต่อสู้เรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ1ไม้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นทางออกและคุณจะรู้ว่าวิธีนี้แหละสิ่งนี้แหละดีที่สุดแล้วกับเรื่องนี้กับสถานการณ์นี้อย่างเงี้ยนะครับ Queen of Swords ขยายกับไพ่ Page of Swords เนี่ยมันแปลว่าเดี๋ยวคุณจะได้มีโอกาสในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญให้กับตัวเองว่าจะเป็นเรื่องเงินงานหรือการลงทุนนะครับ3เหรียญ Justice นะอะไรที่เป็นสิ่งที่คุณทำมานานทำมาสักพักแล้วเนี่ยมันจะมีช่องทางแห่งความสำเร็จลงหลักปักฐานมั่นคงมีคนมา support ช่วยเหลือในสิ่งที่ทำให้มันสามารถก้าวกระโดดและต่อยอดได้นะครับหรืออีกกรณีหนึ่งจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณหรือมากกว่าคุณก็ได้ในบางกรณีนะครับเข้ามาปรึกษาขอความรู้จากคุณและเป็นโอกาสที่คุณจะสามารถได้แสดงศักยภาพของคุณสิ่งที่คุณมีให้คนที่มีอายุมากกว่าได้เห็นหรือน้อยกว่าได้เห็นนะครับมี2กรณีนะ โอเค มาดูไพ่ตีลอกากันนะครับไพ่บอกอะไร คุณได้ไพ่ของพระอัคคีนะครับไพ่ใบนี้นะ ไพ่ใบนี้นะครับบ่งบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยเดี๋ยวจะมีแรงผลักดันหรือแรงกระตุ้นแบบเนี้ยนะครับที่คุณต้องพบเจอเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าไอ้แรงกระตุ้นที่เป็นไฟจากคนรอบตัวสถานการณ์รอบตัวมันทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้นนะครับอย่ากังวลกับสิ่งที่อยู่รายรอบตัวเอง เพื่อถ้าคุณเป็นเพชรคุณโดนไฟแค่ไหนคุณก็ยังเป็นเพชรอยู่จงเชื่อว่าตัวเองเป็นเพชรนะครับแล้วก็แสดงแสงของความแพรวพราวของเพชรออกมาให้ได้นี่คือสิ่งที่ไพ่ใบนี้บอกนะครับ มาดูต่อกับไพ่ขังนะ ไพ่ของการพังเป็นโดมิโนนะครับครอบครัว เนี่ยตลบตะแลงอย่าเชื่อใจคนในที่ทำงานเด็ดขาด ถึงคุณจะคิดว่าคนในที่ทำงานหรือคนใกล้ตัวบางอย่างเป็นครอบครัวคุณน่ะเขาตลบตะแลงกับคุณนะมาทำให้คุณพังไปหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคนในครอบครัวระวังมากๆคนในครอบครัวจะมีโอกาสเจ็บป่วยนะครับไพ่พังก็ขึ้นนะการตลบตะแลงตรงนี้สิ่งที่คุณต้องเตือนคนตรงนี้นะครับ อย่าใส่ร้ายใคร อย่าพูดอะไรให้ใครรู้สึกไม่ดี มันจะทำให้คุณยิ่งพังไปอีกนะอย่าว่าร้ายคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวหรือเพื่อนที่ทำงานเด็ดขาดนะครับมันจะเป็นสิ่งที่จะมาทำร้ายตัวเองในภายหลังนะนี่คือสิ่งที่บอกได้กับชาวกองสุดท้ายนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ